สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เสรีพิศุทธ์ เตมียเวทชี้สาเหตุก้าวไกลไปไม่ถึงดวงดาวตำหนิคนรุ่นใหม่ ส เพราะทำให้พิธาตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ เรียกว่าออกตัวจนทัวร์ลงหน้าบ้านไม่เว้นวันสำหรับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สส พรรคเสรีรวมไทยที่มีข่าวออกมาพูดแซะแรงพูดตรงกับพรรคก้าวไกลจนด้อมส้มไม่พอใจ งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดเลยขอเชิญท่านมาเปิดใจต่อความรู้สึกและถามถึงสาเหตุว่าทำไมช่วงนี้แรงผิดปกติหรือท่านเองก็ไม่ชอบพรรคก้าวไกลเหมือนข่าวลือหรือไม่ เพราะถามประเด็นภายในรัฐสภาที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จริงหรือที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะด้อมของตัวเองพาพัง แฟนๆสามารถรับชมย้อนหลังเต็มๆได้ทาง YouTube ช่องแปดเท่านั้น เขาสังเกตกันว่าพรรคก้าวไกลคนนั้นคนนี้ไม่ชอบเกลียดอย่างไรก็เกลียดถึงยอม หนึ่งร้อยสิบสอง เดี๋ยวก็มีเรื่องอื่นอีก อย่างไรก็จะเอาเขากระเด็นไปให้ได้เลย ก็อย่างนี้แหละ คนเราพอไม่ชอบกันนะ มันก็หาเรื่อง จำสุภาษิตได้ไหม นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน จะขึ้นสู่สูงสุดไม่ได้ ถ้าเปรียบไป ผมพูดจริงนะไม่ได้ว่าทางก้าวไกลนะ แสดงว่าพวกน้อย เราไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่า ใครจะมีพวกในสภามากกว่ากัน ใช่ไหม เพื่อไทยเขาเล่นการเมืองมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว ใช่ไหม สสก็พรรคพวกกัน ใครๆก็เคยอยู่ในพรรคเพื่อไทยมาก่อน คุณอนุทินมาเพื่อไทยก็บอกกลับบ้านเก่าอะไรแบบนี้ ทั้งหมดนี้นะ สสเขารู้จักกันหมด สวเขาก็รู้จักคนรุ่นใหม่ไงคะ คนละประเด็นกัน เราเอาเพื่อน ทีนี้ก้าวไกลคนรุ่นใหม่ จริงก็เข้ามาสองสมัย ก็ไม่รู้จักใคร มันก็เพื่อนน้อยไง เขาถึงบอกนกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน ขึ้นสู่สูงสุดไม่ได้ เพราะคุณไม่มีเพื่อน เขาจะไม่เอาคุณ มันก็ง่ายใช่ไหม ก็ต้องค่อยคุยกันไป เดี๋ยวก็เป็นเพื่อน ต้องใช้เวลาเขาถึงมีข้อเท็จจริงที่เขาพูดมานะ ไม่ใช่ผมพูดนะ ตอนนี้คนไม่เข้าใจ รถทัวร์ก็มาลงที่ท่านเยอะแยะไปหมด ว่าท่านไม่ชอบก้าวไกล ท่านจะทำอย่างไร เขาเข้าใจท่านผิด ไม่เป็นไรนะ ผมถือว่าเด็กรุ่นนี้คือเด็กรุ่นหลังเกิดไม่ทัน ยังไม่รู้โลก ยังรู้อะไรเป็นอะไรหรอก ความจริงก็เด็กพวกนี้ หรือใครก็แล้วแต่ต้องเข้าใจว่าตอนนี้การเลือกตั้งมันจบไปแล้วผลปรากฏหมดแล้ว จบหน้าที่เราแล้วในฐานะประชาชน คนเลือกตั้งเนี่ยปล่อยให้คนที่มีหน้าที่บริหารจัดการเขาไป อย่าไปยุ่ง อย่าไปเสือก ขออนุญาตใช้คำนี้เลยและอย่ายุ่งนะ เป็นต้น เขายังไม่เลือกรัฐมนตรี แต่เขาจะบอกว่าคุณเศรษฐามาเป็นนายก ขอโทษนะ ถ้าเป็นจริงๆ ทีมงานเป็นใคร ทีมก้าวไกลหรือเปล่า ถ้ามีไม่เอาผมยังไม่ได้จัด ผมเกิดมา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ผมทำความดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองหมด เขาเสนอผมเป็นนายกใช่ไหม ผมยังไม่ได้จัดอะไรเลย คุณไม่เห็นหรอก ผมยังไม่เคยไปจัดอะไรกับเขาเลย ใช่ไหม จะมาบอก จะมาบอกผมจัดแล้วได้ไง ผมไม่ได้จัด มันเป็นวาระเลือกนายกรัฐมนตรี ก็เลือกไปสิ ได้ก็ได้ จบก็จบเขาสงสัยกันว่าทำไมช่วงนี้ท่านดุจัง ท่านไปเหวี่ยงไปว่าอะไรด้อมส้มคะ รู้สึกเขาเคืองเคืองท่านกันนะคะ คืออย่างนี้ครับ พอเลือกตั้งเสร็จ เพื่อไทยก็มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกล รวมเบื้องต้นได้ แปด พรรค สามร้อยสิบสอง เสียง ถ้าเกิดสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ มันต้องได้รวมสวและสสอีกฟากหนึ่ง ให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก ขาดอีก หกสิบสี่ เสียงขาดตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกล และเป็นหน้าที่ของพรรคร่วม แปด พรรคไปช่วยกันก้าวไกลก็เริ่มต้นไปหาพรรคชาติพัฒนากล้าเขาเพื่อเจรจาเอาสองเสียงมาอยู่
ถูกละ
พอเริ่มไปติดต่อบรรดาด้อมส้มพรรคก้าวไกลทั้งหลายก็แวดเลย แล้วคุณพิธาหัวหน้าพรรคว่าอย่างไร ไปฟังก็ถอย ถอยปุ๊บไปเอาพรรคชาติไทย เขาก็ไม่เอาด้วยแล้ว ไปพรรคไหนก็ไม่มีใครเขาเอา มันก็เลยหยุด สามร้อยสิบสอง พอหยุดแค่นี้ ไปหวังสวเสียงนู้น มันก็ได้มาแค่นี้ มันก็ไม่ผ่าน แต่ถ้าในช่วงนั้นด้อมส้มทั้งหลาย มาติงคุณพิธา คุณพิธาต้องพูดให้บรรดากองเชียร์ฟัง ขอบคุณ ท่านเลือกผม ตอนนี้ขอให้ผมมีโอกาสทำงานบริหารทำเองทีนะ อย่ามาจุงจมูกผมเลย ผมไม่ใช่วัวควาย ใช่ไหม ท่านพูดแบบนี้แรง ไม่แรงหรอกครับ ทีเนี้ยด้อมส้มต้องปล่อยเขา ตอนนี้คุณพิธาอาจได้ตั้งรัฐบาลแล้ว นี่แหละเป็นต้นเหตุที่คุณพิธาก้าวไม่ถึงดวงดาว พอเขาเชื่อเขาก็เสียหาย ผมมาพูดแทนเขา มาโกรธอะไรผมเป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ